ใส่ตำบักหุ่งบ่เป็นหยัง
อันนี้นะสิ
ผมอยากทายตัวนี้นะนี่เอานี่
โอ้สงสารกันนะใครจังสันแบบนี้นะ
โอ้คอจอกงัวเนาะต้มไปเปื่อยได้ครับนี่อันนี้เป็นจมูก โถเป็นตาแซ่บ โอ้เป็นตาแซ่บ เป็นหาง
แข็งเขาอ่านก็สิบเอาเบิ่งมัน
แถมบีพร้อมเนาะ
บ่มีโอ้เพียงบอก
โอ้เพีย
แต่ก่อนบ่มีเลยเรา
นี่นะ
ผมมาซื้อหลายเถื่อมันบ่มีเพีย
บอกครับบอก คุณพ่อมักแบบไหนครับ
เอ้ากันเลือกอยู่นี่แหละพอกันแล้ว
มันที่มันแซ่บไหม
พอซื้อมามันอยากซื้อไปต้มใส่กันซื่อๆพอซื้อเมื่อนะ
โอ้เอาไปต้มด้วยกัน โอ้จมูก โอ้เครื่องในมันเนี่ยเครื่องใน เขาเอิ้นหยังก็คือดำๆมัน
เอาอันนี้จังบาทเนี่ยอันนี้จังบาทสั่งมาดู สั่งมาก่อน
เอามักดังบ่ครับบ่
มันเฮากันไปต้มเนาะ
เอาไปต้ม
45 บาท ฮะ
45 บาท โอ้เป็นแต่แซ่บ
45 พอดีว่า25บ่แม่นเนาะเออปงไว้ก่อนเดี๋ยวหาตรง
คุณตาเพิ่นเลือกเอาแต่เครื่องในเลยนะ เครื่องในโอ้ขั้นแท่หน้านะ
ใช้คันเทนา
นั่นเราเลือก
ก็ได้ไปคันเทนา
เอาแต่ขั้นแท่หน้านะ
ก็ได้คันเทนา ก็ได้ไปเปื่อยแบบ
<laughs> เรามักขั้นแท่หน้า <laughs> โอ้
ถ้าเฮาเศร้าหน้ามันต้องปั้นคันเทนานี่
โอ้บอกครับบอก ขั้นแท่หน้าขั้นแท่หน้านี่หมายถึง
เอาคันเทนาเนี่ยนี่
กระเพาะมัน
คันเทนาง่วนไหม
โอ้บอก <laughs> เออ เอาเลือกได้ตามสบายเลยครับ อาหารผู้เฒ่า
เอาไปต้มตื้มกันไม่ยังอันนั้น
<laughs> เอาแซ่บๆอาหารผู้เฒ่า
เดี๋ยวหาผักไปหน่อยหนึ่ง 5 บาทปะ โอ้แพงเลยเดี๋ยวนั่นยังเนี่ยเป็นตะกินอยู่นี่ อันนี้คืออันนี้เท่าไหร่นี่ เออ
<laughs>
เอาตัวนี้คนมักตัวนี้อันนี้มันแข็งพวกเซลล์เฮาบ่มี เออนี่นะเซลล์บ่มีนี่นะนี่นะ
เอา ขายดีเลยนี่ ชบ
เขาก็เลือกเอาอันที่มันอ่อนๆนี่
เอาเลือกเอาสิ
เออบ่เป็นหยังอันยังสิ
โอ้ครับเอาแซ่บๆแล้วกำลังเลือกครับ
ไปต้มมาอยู่ดอก ยังบ่แม่นจะเอาไปกินเลยได้นี่
อันนี้ นะครับ
ต้มให้มันเปื่อยก่อนนี่มันจะกินได้
คุณตาเป็นกำลังเลือกเอาด้วยครับเนี่ยกำลังเลือกพวกขั้นแท่หน้า เครื่องใน
เนี่ยเขาจะ
นี่ลาขายยังน้อยละ เขาต้มทั้งเบิดบ่นี่ อันนี้ห่อเท่าไหร่ล่ะนี่ นี่ไหมห่อละซาเบิ่งซื้อซอย ซื้อให้ได้อันนึงมั้ย นี่บ่20 บาทบ่ เบิ่ง ตาซื้อให้ <laughs> ขายดีเลย เอาหูจักขายของ
อายุยืนได้
นี่ครับคุณตากำลังเลือกเด้อเลือกพวกนี่นะครับ
กำลังเลือกอยู่กำลังเลือกอยู่ตามมาจากนครพนมผมได้มาขายบ่แม่นม่านถือ
กำลังเลือก อ๋อนครพนมบ่ครับบ่
อยู่เรนูผมได้มาขายของ
โอ้มาขายที่นี่พักจังไดล่ะครับ
ไว้พักตามรถยนต์นี่แหละนอนในรถเลยเฮ็ดเฮือนใส่รถเสายางขางเหล็กเลย
เอาบ่ ครบในรถคันเดียวครบหมดเลย
ขึ้น โอ้ยขึ้นฮอดเชียงไร่เพนั่นติดเข่าก็อยู่หันเอามากิน ถ้ามายังว่าให้ฟังอยู่เฮ็ดเฮือนใส่รถเสายางขางเหล็ก
อันนี้เอาไปเลยกับปรุงทั้งรถกินทั้งรถเลย
เอาแก๊สมาเพื่อมาต้มเนี่ย
มาผู้เดียวบอกคุณตา
ผู้เดียวเมียบอกมามันอุ่นไปหาทางนาขึ้นเชียงไร่มาเนี่ย ไปหาแมวมาเนี่ย
เอาบ่ครับบ่
ไปหาแมวหากระเลียงคอยยาวพุ่นน่ะ พูดแล้วพอไป
เอา
เชียงไร่พะเยา
คุณตา คุณตานั่นไหม
คุณตานี่สิอยู่บ้านเฮานี่แหละ
สนใจบ่กะเลี้ยงข้อย่าน้องเล่านี่
ไปบ่สิไปพาไปเบิ่งกะเหลี่ยงคอยาวน่ะ
บ่ครับบ่
โอ้ย
เมียนี่บ่มานำไปหาเอาหน้า
บ่ไปหาทางนาเลย
โอ้
ไปสิไปเอาเมียนำนะคือหมอนั่นว่าแล้วบ่ป้าเมียเอาหาตีม
อันแบบหมอลำเพิ่นเมื่อกี้นี่บ่
นี่นะบ่ได้เอาเมียดอก
บ่ป๋า
บ่ป้าเมียหาตีมอย่างเดียว
บ่ป๋าแต่ว่าหาเติม โอ้ น่าสนใจคุณตา
จักบาทนี้เอาหลายแล้วพ่อชื่อน้ำมันเอาไปต้มใส่กัน
45 บาท
เอา 40 บาทไปเลยมันมีสองเท่าอยู่นี่
เอา
บักสองเท่าเนี่ย
แม่ค้าก็ใจดีได้ลดให้ลดแม่ค้า
นี่บ่ก็บ่เป็นหยัง
<laughs> ก็ใจดีลดให้เลย
บ่นั่นไหนผมเพียงกระถาต่อได้คันต่อบ่หลุดผมบ่เอาดิ บ่แม่นคันเพียงกระถาต่อเนี่ยนะคันต่อบ่หลุดบ่เอา
ของตากับลดได้คือกันสิเอามาขาย
นั่นละ ไปเอาบีมันใส่เลย ใส่บ่พี่มัน
นี่บ่ เพียมันนี่
จังแล้วไปเอาสีควายทางไหนบ่มาปั้น
นี่บ่ โอ้ยขมดีได้เหรอนี่
ว่าหยอกกันได้ยังไงนะ
คุณตา
ผมมักมวนเลย
เรามักเว้าหยอกเล่นเด้อ
ง่ายมักมวน คันบ่มักมวน อันใจสิเปิดเพลงให้ฟัง
เปิดเพลงมาเลย
อายุ 77แล้วได้ผมอยู่เร็วๆ
เอาบ่ครับบ่
มันไปได้ย้อน
คุณตาเท่าไหร่คุณตา
อายุ90แล้ว
เอา90อันนั้น77แล้วนะ มาขายน้ำมันเลี้ยงผา77
77
อ๋อขอบคุณอะไรแม่ค้าเด้อเชิญคุณตา
ครับครับครับ FC อยู่ไสนี่อยู่ไสเนี่ย
ผมอยู่กาฬสินธุ์นี่แหละครับ <laughs> เล่ามวนได้เหรอ เปิดเพลง ขนมครก
อยุธยากาฬสินธุ์ก็ลอง
25 บาทโอ้ขนมครกเป็นตาแซ่บด้วยครับขนมครก ห่อใส่ห่อใส่กล่องให้โอ้ บรรจุภัณฑ์นี่มาตรฐานบรรจุภัณฑ์ มาตรฐานส่งได้ไก่ด้วยบรรจุภัณฑ์นี่เนาะ ไปน้ำเครือหลอกเครือรีก็ได้เด้อนี่หันสร้างเนาะกล่องแนวนี่วะ น้ำติ๊กตอกเห็นเพิ่นขาย 25 บาทครับขนมครก ของเฮาเป็นหยังคือขายย่อมย่อม
หมูทอดค่ะหมูทอดกระเทียมชิมได้นะคะ
โอ้หมูทอดหมูทอดโอ้พูนพูนผู้ทอดเนาะโอ้ โอ้ยกมือเลย <laughs> ยกมือฉายไฟครับผู้ทอด
ค่ะ
ผู้ทอดผู้ทอดผู้ทอด20 บาทนะครับเด้อผู้ทอด หมูทอด
ขีดละ40ค่ะกลับไปพร้อมกินจ้า
โอ้กลับไปพร้อมกินเลย
ค่ะ
โอ้ผู้ทอดที่แซ่บบ่แซ่บผู้ทอดครับ ผู้ขายก็แซ่บ
ซื้อไปติดบ้านไว้ค่ะเดี๋ยวเด็กๆก็กินค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆก็กินสิ
ใช่ค่ะ
ได้เลย
ตอนเจอกันน่ะไม่ได้มองใครเลยนะเมื่อกี้นะ
คนละเครื่องก็ได้ไข่
คนละครึ่งเลยค่ะหน่อไม้ฝรั่งก็คนละครึ่งก็ได้นะจ๊ะเกาลัดเกาลัดอีสาน
บอกครับ คนละเครื่อง บักกะบก
มากระบอกคนเกาลัดเกาลัดค่ะเกาลัดค่ะ
บักกะบกนี่เอิ้นเกาลัดอีสานบ่
บ่เปิดภาคให้เอิญ
<laughs> มันดีครับเกาลัดอีสาน อันนี้ก็คนละเครื่องได้นี่
จ้าได้คือกันเบิดเลยค่ะ
โอ้ได้เลยหน่อไม้ฝรั่ง โอ้ท่านสมัยเนาะ ไปน้ำยุคน้ำสมัยคนละครึ่งนะครับ ครึ่งเดียวเลยนะครับเด้อไข่คนละครึ่งครับ คนละครึ่งหน่วย <laughs> ไข่คนละครึ่งได้นะครับเนี่ย นะครับเอาผู้ละครึ่ง ขายดีนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ6 ตัว 100 6 ตัว 100 6 ตัว 100 6 ตัว 100ก็ขายดีเด้อ25 บาทมะพร้าวน้ำหอม
จ้า
จากบ้านแพรวโอ้นี่ป้ายเลยบ้านแพรว10 15สุขภาพดี
เอาสองลูก20เนาะ
โอ้ โอเคโอเค มะพร้าวบ้านแพรว ได้ประโยชน์ครับ โอ้อันนั้นของเฮาบ่นั่น
ใช่ค่ะ
โอ้บอกครับ เอาพันหยังมันคือ โอ้ <laughs> อันยืนอยู่เนี่ย อันนั้น มันก็ยืนชมตลาดดีแต่สนวะ มาเหมาด้วยครับด้วยกระตานี่ เขาโป่งครับ ขายเป็นกระตา <laughs> เขาโป่งหน้าคู่นี่แซ่บ โอ้หอยเดือ หอยบักหอยเดือ ย่ามนี่มันมันเด้อเนาะ โอ้มันเนี่ยเต็มเต็มเลยครับบักหอยเดือครับ เอามาครับมา บักหอยเดือ เอา โอ้ ตัวเดียวเท่านั้นหนู เอาหนูไหมครับเอาหนูไหม ตัวเดียว
ครับยาดีมาแล้วครับ
เหลือตัวเดียวด้วยนะหนู
ใช้นิดเดียวอะ คุณภาพสูงด้วยนะครับ
ขายหยังเดี๋ยวนี้
ว่ายาสีฟันรักษาแขว
<laughs> แขวหยัง
นิดเดียว มีกลิ่นปากปวดฟันเสียวฟันเหงือกบวมบรมนาถแขวแม่งครับภายในปากเป็นบาดเป็นแผลไฟไหม้น้ำห้อนลวกปลาดุกปักและสะดวงท่าใดใช้ด้วยยาสีฟันนกไทย5ดาวซีเอเท่านั้นอย่างอื่นผมไม่รับผิดชอบนะครับ
เออ เจ้าคือเว้า
ใช้ไม่เกิน5 นาทีครับ เด็กน้อยเศร้าไห้ผู้ใหญ่เศร้าจมครับ
เว้าไรลัวไรลวง
ครับผม
ผมบ่ได้ถามเลย
อ้อขึ้น
ผมบ่ได้ถามเลยเว้า
นิดเดียว
เนี่ยที่กำลังที่อ้าปากถามบ่ได้ถามเลยเราเว้าเป็นพอด <laughs> บักพริกโอ้บักใหญ่ <laughs> บักใหญ่โจกก็มีได้ทางพุ่นเด้อ
เอ้า
โจก
คือบ่เห็นมาโดนแล้ว
โดนแล้วครับโจ๊กหมูนะครับ
จ้าบ่มาโดนแล้วโจกก็ยังขายคือเก่าจ้า
ขายคือเก่า จักบาทของเฮา
โจก30 บาทจ้า
30 บาทสแกนได้ บ่คนละเครื่องตัว <laughs> โจ๊ก30 บาทได้ครับเด้อเอามาตลาดวันเสาร์หน้าคู่
โจกบ่แบ่งวัดบ่แบ่งกรรมการจ้า
บอกครับผม
บ่เขาคนละครึ่ง
ไม่เข้า
เอาคนเดียวเลยจ้า
เอาคนเดียวเลย30 บาทเท่านั้น
ใช่30 บาทรักษาทุกโรค
ใส่ไข่โอ้ รักษา <laughs> รักษาทุกที่นี่โอ้ยเป็นแต่แซ่บของเรา
จ้า
มาตลาดนัดวันเสาร์หน้าคู่ทุกเสาร์ครับ ทุกเสาร์ทุกเสาร์ขายดีนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ 100 ล้านวิวค่ะ
ครับ ครับ <laughs> บ่ไปน้ำนี่แหละครับม่วนไปน้ำกันอยู่นี่แหละไอ้ผักบุ้งมาไปย่าวรวยช่วย รวยช่วยรวยช่วยผักบุ้งแก้ว มันละ10 บาท คล่องแคล่วว่องไวเลยผู้มัดผักก็ได้ ผักหอมผักหอม เอาคุณยายคนหลายครับตลาดหน้าคู่นี่ มาย่ำใดหลายย่ำนั่นครับ ไปใส่แล้วผู้ขายยาที่ฟัน ว่าสิอ้าปากถามบ่ได้ถามแล้วว่าเป็นโพด โอ้ หนูครับหนูเอาหนูไหมครับมาเด้อนำคุณยายนี่ มา หนูหนูหนู
ทานน้ำเก๊กฮวยไหมคะย่าทานน้ำ
เจ๊กหวย
มาอุดหนุนนะผู้ใหญ่
ฮะ
มาอุดหนุนนะนี่เอาซิปิตาด
เออพอผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่ <laughs> มาอุดหนุนนะที่ โอ้แผงนี่น่าสนใจเลยแผงนี่ อาหารพื้นบ้านอีสาน ไข่มดแดงครับโอ้น่าสนใจครับนี่มดหนังมาทางพี่เด้อ ไข่มดแดงครับ มีผักหวานมีเห็ด เมื่อเฮือนนี่ใส่หม้อใส่ปลาแดกแกงได้เลยตัวนี้50 บาท อำนวยความสะดวกให้
อาหารตามฤดูกาล
ตามฤดูกาล โอ้ไปเอามาแต่ใส่คือได้หลายน้ำเลยครับ
ภูพาน
โอ้ผู้ผ่านบ่
อำเภอภู
อันนั้นอันตอบ่นั่นบ่
ลูกเพิงครับ
โอ้ลูกเผิ่งป้าโทษ เป็นลูกเพิ่งนะครับ อันนี้เป็นผักหวานนะครับผักหวานก็มา50 บาทนั่นเป็นลูกเผิ่งครับ เป็นลูกผึ้ง ลูกเผิ่งก็50บ่ครับ
50 บาท
โอ้50 บาทเท่านั้นเนาะ โอ้ขายดีเลยนี่ จากเทือกเขาภูพาน จังหวัดสกลนคร นี่แล้วเดี๋ยวไข่มดแดงเนาะหาเนาะหายากไข่น้อยมัน
ธันวาเป็นไข่ไง
เติมมาจะเป็นไข่ใหญ่
ธันวาประมาณ
โอ้ท่านว่า <laughs> ท่านว่าจะเป็นไข่ใน จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ได้ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับนครตะลอนตลาด สวัสดีครับ
เฮ็ดให้สวย
ขนุนหรือบักหมี่พันธุ์มาเลเซียนะครับ20 บาทเด้อนี่ อันนั้น30 บาทเอา
2 ชิ้น
หวาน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 หอมหอมมะมี่ พุ่นหน่วยมันครับบักใหญ่ พุ่นหน่วยมัน หน่วยครับใช่หรอ
จ้า
นั่นหน่วยมัน อันนี้ปาดแล้ว แซ่บๆหมากมี่หมากมี่
มักมี่บักขนุนจ้ะ
หรือหมากขนุน
เอาไหมจ้า20
พันธุ์มาเลเซีย
บาทจ้า20 บาทจ้า
หมากมี่หมากขนุน
20 บาทเด้อจ้า
อันเดียวกัน
20 บาทจ้า
กล้วยเกย
จ้าบ่แม่นมังมี่ค่ะนี่นะขนมดอกบัวค่ะ
โอ้ อันนี้ขนมดอกบัว
ค่ะ
ไม่ใช่มะมี
ไม่ใช่มังมี่ไม่ใช่ขนม
ไม่ใช่มะมีขนมดอกบัว
จ้า
ทอดใหม่ๆสดๆแซ่บๆร้อนๆสดๆทำสดๆครับเอา
จ้าทอดใหม่ๆร้อนๆเลย ขนมใบเตย
ขนมใบเตยดอกบัว ทอดสดๆนะครับ
จ้า
เอานี่แหละครับตลาดนัดหน้าคู่วันเสาร์เด้อ มาเอาขอบคุณหลายๆแม่ค้าเด้อ เอา
มันพ่นได้มันสั้น
ถ้วยซ้ำกะละมัง20 บาทป่ะใบบักไงก็20 บาท ไหว